สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง PP Channel วันนี้เรามากับเกม Roblox ดูไหมว่าพี่เคยติดโควิดหรือยังพี่เคยติดแล้วนะครับวันที่สองมีนาคมสองพันยี่สิบสองและรอบนี้กลับมาอีกแล้วกับโควิดในบ้านพี่ก็ใส่ไหมถ้าเสียงพี่เบาหรือว่าเสียงแหบก็ต้องขออภัย มันนะคะตอนนี้ติดกันไปสามคนในบ้านเรียบร้อย และรอบเก่าก็คือวันที่ยี่สิบ แล้วรอบยี่สิบมิถุนายนสองพันยี่สิบสองแต่ละรอบใหม่ก็คือหนึ่งกรกฎาคมสองพันยี่สิบสองแค่อยากรู้ว่าเป็นไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยกับกับเจลไทยคู่ โอเค เราจะมาสร้าง เขามีรีเบอร์ปี ถ้าไม่มีรีเบิร์พี่จะเล่น ให้ถึงที่สุดนะ เออ กดไปนะ พี่เปลี่ยนเคสใหม่แล้วก็เปลี่ยนซิมใหม่ค่ะ เป็น ซิมไออันอะโอ้ยโอ้ย โอ้ยพี่หุ่นตี ห้าร้อยบาท โอ้ย ไม่สร้างอ่ะเอามีอะไรบ้าง อุ้ยคนงานหนึ่งทีอาสร้างคนงานก่อน ไม่สร้างหรอกพื้นอะสร้างทำไม แต่ครบแล้วเนี่ย หนึ่งอันเนี้ยไปจ้างคนงานยังดีกว่าเลยทำช่วยผลิตและสร้างพื้นได้ตั้งเยอะ เชียงคนงาน ไม่มีตังค์ ให้มันออกมาเร็วขึ้น เห็นปะ มาสร้างฐาน จัดไป ต่อไปมูลนิธิฮะ มันแปลเป็นไทยได้มูลนิธิด้วย มันแปลเป็นไทยว่ามูลนิธิอ่ะ คืออะไรอ่ะ มูลนิธิก็คือคำ จับแจง ใช่ปะเป็นขอบมูลนิธิคือขอ โอ้ยไม้ไหลเยอะเกินเห็นไหมทุกคน บอกแล้ว เก็บไม่ทันกันแจริงๆนะ เห็นปะ ยังไม่หมดเลยอะ หน้าที่ปั๊มเงินครั้งสุดยอดเลยนะเนี่ยโคตรของโคตรปวดมืออะ โอ้ยหมดสักที สองเค มันต้องการ ห้าเค คนงานค้อน ติวเตะมาเดี๋ยวเราไปสร้างไหนกันเลยดีกว่า นี่คนอื่นเขาผลิตเงินไป เราจะมาเริ่มที่กำแพงกันเนี่ย กำแพงหนึ่งพันบาทผนังกำแพง อุ้ยใช้เงินโคตรเยอะอะทำไมมันหลุดออกมา ใช้เงินโคตรเยอะอะทุกคน อ่ะเอาแค่นี้ก็พอ มาริจะบอกเอา มาริจะพอนี้มาริจะพอนี้ โอ้ยเอ๊ะ Are you ready ไอ้ขจร ไอ้ขจร ทุกคนแป๊บนึงนะ มา Are you ready ไอ้ขจรไอ้ขจรไอ้ขยโคลาเดตวอเอแค่วอเอแค่วอเอแค่วอเอ Are you ready ไอ้ขจร ไอ้ขจร ขจรขยโคลาเดตวอเอแค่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 วอเอ วอเอเอ ต่อเลยทุกคน เก็บไม่ได้ ห้าเค แต่ตอนนี้มือจะหงิกแล้ว สี่เค แล้ว ทุกคนแสงอะไรอ่ะ ประตูมา <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่แสงสะท้อน แสงสะท้อนเว้ย อ่า อ่า นี่ อ่าห้าร้อย หนังด้านใน โอ๊ยทำไมต้องมาขนาด แค่วอเอะวอเอะเอะวอเอะ เงินรัวๆไปจ้างคนงานมาเพิ่ม ไม่ดิอ่ะหมดแล้ว อ่าไปสร้างตรงไหนกำแพงหุยสูงเกิน ได้แล้ว ป้ายชื่อโครงสร้าง เดินด้านข้าง โอ้ย หูย ด้านใน ด้านในของโคตรแพง ทุกคนของของแพงจริง ของแพงกลับบ้านดีกว่ากลับบ้า กลับบ้านยังมันยังไม่ถึงเลยอะ ของโคตรแพงอะ ต้องตั้งข้างนอกให้ได้ก่อน อืมแค่พูด โอ้ยเก็บเงิน อะ เน็ตนะทุกคน โอเคโอเคกลับไปกลับไป เอาออกเกือบปวดตัว เด็กบ้าก็ เอาอะไรมาทับได้ปะ พี่ลองเอาอันนึงมาทับนะลองเอามาทับนะ ได้ปะ ไม่ได้ มัน ไม่แข็งเกินไป อ่ะเอาน้ำน้ำช่วยได้นะทุกคน มันสามารถกดได้เลย ลงสร้างนั้นไหนไม่ได้เลย ของโคตรแพงเลยทุกคนลองกด ทุกคนอย่าพิมพ์ อย่าพิมพ์คำว่าตู่นะอย่าพิมพ์คำว่าตู่ในทุกคลิปนะทุกคน ไอพิมพ์แบนออกจากช่องนะครับ แบนแบนบางครั้งก็แบนไม่ให้ความคิดเห็นบางครั้งก็ แล้วแต่นะความความพิมพ์อะพิมพ์แรงหรือไม่แรง ถ้าเกิดว่าพิมพ์แบบว่าแรงเกินไปพี่แบนออกจากช่อง ถ้าเกิดว่าพิมพ์แบบว่าพิมพ์แบบคำหยาบอะไรแบบนี้ก็จะ แบนแบนไม่แสดงความคิดเห็น ส่วน ส่วนคนที่แบบเบาๆอะไรแบบนี้ อย่างเช่นพี่ไม่ ไม่อ่านอะไรแบบนี้ก็จะแบนสิบนาทีมั้ง แบนสิบนาทีหรือแบนออกจากช่องแบนแบนไม่ให้ความคิดเห็นก็ได้บางครั้งก็ไม่แบน เอเควอเอเควอเอ จ้างคนไม่ได้ จ้างได้สี่คนเอ้าแล้วไม่บอก อาโคหนึ่งคน เอาตำรวจกับตันตำรวจ อ่ะ แล้วก็ผู้เก็บแร่ โอ้ เพิ่ง ทุกคนมันเก็บแร่ เก็บโคตรช้าเลย เดี๋ยวจะแป๊บนึงช่วยเขาเก็บก่อน ทำไมมัน มันเก็บได้ร้อยห้าสิบหรอ เอาให้คนงานเก็บได้ร้อยห้าสิบ ไปแล้วงั้นให้คนงานเก็บ ใช่ปะ ห้าสิบ ร้อยห้าสิบจริงด้วยทุกคน งั้นพี่ขอเก็บให้หมด มันเยอะเกิน ช่วยเขาเก็บหน่อย เยอะเกินไปอ่ะ แล้วกว่ากว่าจะใช้ค่าถึงอ่ะ โอ๊ยกลับมาอีกแล้ว คิดจนมือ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 ล็อกแล้ว มันจะหมดแล้วนะทุกคน แต่มันก็มาเรื่อยๆอ่ะเนี่ย โอ้ยมือจะล็อกแล้ว เย้ก็จะหมด โอ้ย ทุกคน คิดถูกได้สิบ ทีนี้ เอ้ามือขอควบคุมค่ะ บนเรือได้ดีกว่า เอาเขา อ้าว ตำรวจกับนักโทษอ่ะ อยู่นี่ นักโทษ กำลังจะ <laughs> นักโทษผู้หญิงด้วยมามา ให้ว่านั้นให้นักโทษดีกว่าโอ้ โอ้โห ได้อีกคนครับหนึ่งแล้วได้อีกคน อ้าวที่มีดีแล้วเป็นนักโทษอีกสองคน หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ โอ้ตอนนั้นช่างกับตันตำรวจมันไม่ได้ เอาทางออกไปไหน สารวัตรนักเรียน เก็บให้หน่อย บวกแค่สิบเองเหรอบางอันก็ร้อยห้าสิบบางอันก็ห้าสิบเก็บไหวไหมเนี่ย มันมาเยอะเกินไปทุกคน ต้องจ้างคนเก็บเพิ่มหลายๆคนเลยอะ มือจะล็อกแล้ว มือจะล็อกแล้ว จะบ้าตาย อืมมือล็อก อย่า ฉันไปสร้างเตียงของฉันให้นักโทษดีกว่า มือจะล็อกจริงนะทุกคนตอนนี้ มือพี่แข็งอะ จะล็อกอะ อืม จัดไปที่นอน เอ้าอ๋อที่นอนมาแล้วมานอน อ่ะเดี๋ยวสร้างอีกอันให้ ห้องน้ำอันนี้มันห้องน้ำเหรอ สร้างอีกอันให้แล้ว เอาไปนอนนักโทษ เอาเรือทุกคนนะ ของของราคาเนี้ยไปยุทธเนี่ยมันแพงมาก เกลียดแม่ง อ่ะ ใส่อีกดี ทางเดินหน่อยทางเดิน ป้ายชื่ออ่ะป้ายชื่อ เดี๋ยวป้ายชื่อคุกใหม่ฮะ คุกใหม่ มาเก็บได้น้อยจัง ต้องจ้างคนเก็บเพิ่มไหมเนี่ย มา จ้างคนเก็บเพิ่มคิดว่าต้องจ้างคนเก็บเพิ่มแล้วแหละอะ ได้ห้าบาทคืน เก็บเพิ่มเนี่ยอุ้ย ยืมท้องกันเลย มันเยอะเกินนะทุกคน มันเยอะจนเราเก็บไม่ได้อ่ะ ผนัง ผนังห้าร้อยเองเหรอ ผนังห้าร้อยก็ดีดิว ดูด้านในแต่ดูด้านนอก ดี กำแพง กำแพงแน่นอน ทางกำแพง อุ้ยเราเก็บทันแล้วเหรอ ว้าว สามคนนี้ทัน ต่อทุกคนมา อุ้ย อ่ะ ฮะ ทุกคนเห็นภาพเมื่อกี้ปะ ไม่ดูมันสว่างขึ้นทันตาเห็น เพราะพี่พีใช้ โอ๊ย ก็โดนแต่เลเซอร์เลเซอร์เนาะ โดน จะโดนโต้ง การนอนกันจะเสร็จแล้วทุกคน ตรงนี้หอคอยเหรอ จัดไปเลยจ้า ว้าว ตรงนั้นก็ต้องมีหอคอย หัวเจ็ดสิบห้า หอคอยดูเหมือนกัน เนี่ยวิแล้ว คนเราสามารถ วิกับตำรวจตั้งห้าพัน เอ่อกองกำลังพิเศษแล้วกันห้าร้อยบาท แล้วก็นักโทษอีก หนึ่งคน แล้วก็มาซื้อนี้กันดีกว่าสิบห้าเคห้องน้ำ ฮะ นี่เขาใส่แล้วห้องหนึ่ง ทำไมมันไม่มีเวลานอนเลยวะ โหแปดสิบห้าบันได ไฟทางเดินสิบห้าเค ทำถูกๆกันเถอะ สิบห้าเคเรือนจำ กับประตูน่ะจัดไป ประตูสองเค ว่าเผลอไปดู สร้างประตูหน้าก่อนละกัน มา เฮ้ยเก้าอี้หนึ่งเค เองเหรอ เอ้าถูกจะเอาเก้าอี้หนึ่งเค เอ้า อันนี้อะไรอะสองเคหนึ่งเราตังก่อน เอ้า พนักงาน พนักงาน เอาพนักงานเป็นอย่างเงี้ย เอาไฟติดตั้งไฟหน่อยหนึ่ง มาติดตั้งไฟหน่อย ในเมื่อมีไฟไฟไฟแล้วคุณถึงจะ หัวหน้าคนงานเท่าไหร่ เอ้า ทำไมบอกหัวหน้าคนงานสิบห้าเคอ่ะ ไม่บอกอ่ะ มันจะได้จ้างหัวหน้าคนงาน ให้มันผลิตเร็วๆไง เออมาถ่ายปกคลิปกันดีกว่า จะได้ปกคลิปไหมนะ ถ่ายปกคลิปกันดีกว่า เอ้า โอ้โหดูคนถ่ายไม่ได้อ่ะดี จะถ่ายปกคลิปที่ไหนถ่ายไม่ได้แล้ว มาต้องอย่างเงี้ย ถ่ายด้านหลังเอาอ่ะ จะสิบห้าเคแล้วทุกคนเขียนตรงนี้ได้ปะมาแต่มาเล่นรังเรียนเหรอ speedrun เลยไหม speedrun จริงๆก็ไม่อยาก speed หรอก จะจำไม่ได้แล้ว ถ้าเกิดว่าจำได้พี่ก็จะ speedrun ให้ทุกคนมีคลิป จากคลิปเอายาเซ จะทำใจมันตืบตับ โอ้ยเด้นางสวรังแต่ว่าเบื่อน้องบาแล้วก็คงบอกกะใจออกจะยอมจะยอมดมแต่อยากที่คมอยู่ของดินโอ้ยใจอ้อ เอาหัวหน้าหัวหน้าห้าสิบ คุณเก็บทันมันแหละ โอ้ยเด้นางสวรังแต่ว่าเบื่อน้องปลากระดงกงบอกกาแต่อยากที่หอมที่ดอมดมอยากที่คนที่ของดิน โอ้ยใจอายใจอายใจอายสว่างใจว่า โอ้ยเด้นางสวรังแต่ว่าบัวน้องปลากระดงคงบอกกาอยากที่หอมที่ดอมดมอยากที่คงอยู่ ของดินโอ้ยใจอ้ายใจอ้ายใจอ้ายสว่ามึงใจอ้ายฝาก บ้านได้ เก็บทันกันวะเนี่ย สรังแต่ว่า หัวน้องมาอาจจะคงบอกกะจากที่ห้อง ต้มยำที่ ของดิน หวยทำไมโทษได้ ยี่สิบสี่คนไป จัดไปตำรวจ สองสาม สี่คนไป โอ้ยเด้งสองแต่ว่าหัวน้องกวางกับน้องกงบอกกะ ที่ห้องที่ดง อ่าถ่ายบัตรนะ หนึ่งสองสามมองหน้ากล้องนะครับแชะ หัวน้องกาก็ต้องกงบอกกะ จีดอมดม หัวของดินโอ้ใจอ่ะ ใจอ่ะ ใจอายมาสร้างไว้ไว้ มาไหนใจอยากจะ เดียวแหละ ห้าครี สองครี สองหมื่นสองพันห้าร้อย เบียด แต่ว่าอ้าวตำรวจจะถ่ายบัตรเหรอ อ่าเมื่อน้องกลางกำลังกงบอกกะ สยามที่คนอยู่ของดินโอ้ยใจอ้ายใจอ้ายใจอ้ายสมอง สวัสดีครับนักโทษใช่ไหมครับเชิญมาถ่ายบัตรตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ครับ มองกล้องไว้ให้ตรงกับขาวดำนะครับ หนึ่งสองสามแชะครับนี่ครับ นั่นกระดงกงเบอร์กา วู้ โคตรของโคตรแพงเลย มันเขียนว่าอะไรอ่ะ ไม่เห็น ในที่สุดโซน่ารับบี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยจะไปทำไปทำในห้องนี้ดีกว่า ฉันไม่เคยรู้ทำไมมันเยอะอย่างนี้ อ่าเอาเอาอันน้อยๆก่อน ผม เรามาตรการเราอยู่เพิ่งใช้เก้าอี้กันดีกว่า ใส่โต๊ะ <laughs> ไม่ใส่เก้าอี้ก็ได้เปล่าอ่ะ เราสร้างอันนี้ไปที่เหลือถูกแล้ว โอ้ยได้นางสาวดังแต่ว่าหัวน้องอากระดงคงบอกกะอยากที่หอมที่ดมดมอยากที่คมอยู่คอนดินโอ้ยใจอ้ายใจอ้าวต้องเจอนี่ ได้มาจากขินที่ญี่ปุ่น เอเชีย ผลมาใส่ท่อน้ำเสียร่างกายพี่เราจะดิ้งเลย ใจหายช่วงใจอาย ว้าว มาแค่อันสองเคเลย พี่จะมาสร้างต่อกันเลยในโทษเดียวจือชื่อชื่อ อ๋ออันเนี้ย เรียบร้อยครับ ห้องนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อย สร้างตู้รักษาความปลอดภัย เราสามารถคว้างได้ เฮ้ยยังไม่เสร็จนี่ห้องนี้เหลือสิบเคอ่ะ อุ้ย จ้างใครก่อน โอ้ยได้นางสาวรังแต่ว่า หัวน้องก็ต้องคงบอกกะ จีหอ คนดินโอ้ยใจอ่ะ อืมใจอ่ะต้องใจอ่ะ เลยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย บนว่าเสโทน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียเราจะมาดึงทะเล มันคือเร็วมากคน What the fuck อืมอุ้ยยังเหลือยี่สิบเค ต่ออีก ที่จอมดมจากที่คนอยู่คงดินโอ้ยใจ ใจให้ใจให้สู้บ้างใจให้ ทางดิน โอเค รอให้ ยี่สิบเค เดี๋ยวพี่จะลืมนะ อุ้ยได้หนังเชียวโบราณแต่ว่าหัวน้องว่าไอ้ก็คงบอกกะเจียที่ห้องที่ดมดมอยากที่คนอยู่ของดินโอ้ยใจอายใจหายใจหายสวงใจลอยเป็นผู้สาวบ้าน อย่างแรง อยาก เป็นอยากบอกว่ารัก ในกระเป๋าเธอเอาเท่าไร ก็ไม่ต้องเป่า เธอได้เธอได้หมดความรักที่ไม่ได้เอาเท่าไร จะเป็นอะไรก็มีทุกที่ทุกเอ้ย จะมีอะไรเอ้ยจะเป็นอะไรก็มีทุกมีทุก เป็นฉันไป ในใจมีเธอมีเธอยังไม่สายไป มันติดกล้องวงจรปิดยัง มันไม่ติดให้หรอ กดนักโทษหนึ่งคนละกัน รับจ้างคนงาน โมหาร โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดเอ้า ยังไม่ครบทุกคน กล้องกล้องรักษาความปลอดภัย โอ้ยโอเค อืมฮึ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 ความปวด จะรู้ว่ามันขึ้นในกล้องไหมไม่ขึ้น ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ